สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ SME Secret ได้ในทุกวันจันทร์เวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกากับโบราชัดรับหน้าที่เป็นพิธีกรเช่นเคยนะคะ ส่วนสัปดาห์นี้มีอะไรให้ติดตามชมกันบ้าง เราไปดูตัวอย่างพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้เราสองคนก็เปิดธุรกิจทำธุรกิจเกี่ยวกับคลินิกผิวหนังความงามและก็เลเซอร์ค่ะชื่อ Kelly Grow ค่ะ
คือมันจะง่ายสำหรับ
จะง่ายขึ้นไม่ต้องมาเริ่มใหม่เนาะ
คนที่เริ่มหัดใหม่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้
อ๋อเด็กก็ทำได้ด้วยเหรอคะ
ใช่
เราอยากที่จะเปลี่ยนท่อขึ้นมาให้กับรถเราเนี่ยหนึ่งเลย
ค่ะ
เพราะอาจจะเป็นเพราะแฟชั่น
รู้จักกับ Location Based Service LBS จากเครื่อง GPS และโปรแกรมแผนที่ เช่น Google Maps ซึ่งอำนวยความสะดวกให้บุคคลสามารถใช้เทคโนโลยี GPS ในการตรวจสอบเส้นทางการจราจรในการเดินทางไปในสถานที่ต่างๆ ปัจจุบันได้มีการเชื่อมโยงระบบ GPS ในโทรศัพท์เคลื่อนที่ กับดาวเทียมที่อยู่นอกโลก เพื่อพัฒนามาเป็นเทคโนโลยีระบุตำแหน่ง Location Based เช่นการบริการของ Foursquare Facebook Place ซึ่งสามารถระบุสถานที่ที่บุคคลอยู่ และให้ข้อมูลสถานที่บุคคลอื่น ๆ และบริการที่มีในสถานที่นั้น ๆ ได้อีกด้วย ทั้งนี้การบริการของเทคโนโลยีระบุตำแหน่ง หรือ Location Based มี 2 รูปแบบคือ 1. Pull Service เป็นลักษณะของการบริการที่ผู้ใช้บริการสามารถค้นหาข้อมูลต่างๆ บนเว็บไซต์ได้ เช่นข้อมูลรถโดยสารประจำทาง ข้อมูลร้านอาหาร ข้อมูลโรงแรม ข้อมูลธนาคาร รวมทั้งรายงานสภาพการจราจร และข่าวจากสถานที่นั้นๆ ด้วย 2. Push Service เป็นลักษณะของการบริการที่ข้อมูลต่างๆ จะถูกส่งไปให้ผู้ใช้บริการ ซึ่งการบริการจะเริ่มทำงานเมื่อผู้ใช้บริการเข้าสู่บริเวณสถานที่นั้นๆ เช่น ในงานแสดงสินค้าไอทีต่างๆ ผู้ใช้บริการอาจได้รับข้อความยินดีต้อนรับ และการแจ้งโปรโมชั่นสินค้าราคาพิเศษของร้านค้าต่างๆ ในงาน ผ่านทางโทรศัพท์มือถือของผู้เข้าร่วมงานนั่นเอง โดยเทคโนโลยีระบุตำแหน่งหรือ Location Base นั้น ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ในส่วนของข้อดีนั้น นอกจากการให้บริการข้อมูลต่างๆที่มีหลากหลาย ผ่านทางโทรศัพท์เคลื่อนที่ เช่นค้นหาตำแหน่งร้านอาหารจานเด็ดในบริเวณสถานที่นั้น ค้นหาโปรแกรมฉายภาพยนตร์ของโรงภาพยนตร์สาขานั้นๆ และยังมีการใช้เทคโนโลยีร่วมกับสังคมออนไลน์ Social Network เพื่อโฆษณาให้กับธุรกิจต่างๆ เช่นร้านอาหาร ให้ผู้ที่มาใช้บริการ ถ่ายภาพอาหารและอัปโหลดขึ้นไปบน Facebook Twitter หรือ Foursquare พร้อมทั้งระบุสถานที่ด้วย เพื่อช่วยในการโปรโมทให้บุคคลอื่น เข้ามาอุดหนุนร้านอาหารนี้มากขึ้น ส่วนข้อเสียก็คือทำให้บุคคลอื่นที่อาจจะเป็นมิจฉาชีพ ใช้เทคโนโลยีนี้ในการติดตามการเดินทาง และทำอันตรายต่อเราได้เช่นกัน แต่อย่างไรก็ตาม เทคโนโลยีระบุตำแหน่ง Location Base ก็ยังมีแนวโน้มที่จะเติบโต และแพร่หลายมากขึ้นเรื่อยๆ ในอนาคตข้างหน้า
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะโบก็อยู่ที่หน้าร้านหนูก้อยช็อปแล้วล่ะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะดูภายนอกร้านเนี่ยก็จะเห็นแล้วนะคะว่าสินค้าเขาเนี่ยมีแต่สินค้าน่ารักน่ารักตุ๊กตาเสื้อถักอะไรอย่างนี้ เราจะเข้าไปดูภายในร้านกันนะคะ เข้าไปสอบถามเจ้าของกันเลยดีกว่าว่าสินค้าเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างไปเลยค่ะ
Esta es la canción de aquel momento en que soñabas con un tiempo que nunca quiso volver. Tantas
ค่ะ และตอนนี้นะคะโบก็อยู่กับพี่เกดเจ้าของร้านหนูก้อยช็อปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้โหเห็นของในร้านเนี่ยน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอยากทราบที่มาของทางร้านนะคะว่าเป็นมายังไงแล้วก็ทำไมถึงได้มาเลือกธุรกิจนี้คะ
ค่ะ อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะเข้ามาทำธุรกิจแบบเนี้ยอันดับแรกเลยก็คือต้องมีความชอบก่อนมันจะเป็นความชอบส่วนตัว
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นธุรกิจเนี้ยเป็นของพี่สาวพี่สาวเป็นคนแบบว่าสร้างธุรกิจนี้ขึ้นมาพี่สาวเนี่ยคือเขาก็ชอบถักชอบอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับงานประดิษฐ์ประดอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เรียนจบวรรณกรรมสำหรับเด็กมาเขาแรกเริ่มเดิมทีเขาไม่ได้มาเปิดร้านแบบนี้เขาทำหนังสือก่อนทำหนังสือสอนถักเกี่ยวกับไหมพรม
อ๋อค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แล้วก็เอาไปวางขายวางขายเสร็จอย่างเงี้ยก็มีลูกค้าเนี่ยสอบถามเข้ามาเยอะว่าเออพี่แบบเนี่ยซื้อหนังสือไปแล้วหนังสือน่ารักมากเลยชอบมากเลยแบบอยากทำ
ค่ะ อื
พี่มีขาย
มตอนนั้นยังไม่มีช็อปใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ยังไม่มีช็อปก็แบบ มาถามว่าแบบอยากทำเนี่ยพี่มีสอนไหมแล้วไหมพรมเนี่ยที่พี่ใช้ซื้อที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
มันก็เลยเป็นจุดกำเนิดของการเปิดร้านขึ้นมาว่าโอเคงั้นเราหาสถานที่ที่จะมาเปิดร้านแล้วก็ให้คนมานั่งเรียนแล้วก็มีไหมพรมจำหน่ายไปด้วยจะได้แบบว่า
อ๋อ อือฮึ ค่ะ
ครบวงจรทีเดียวอย่างนี้
อา ใช่อ๋อโอเค
ค่ะ
แล้วอยากทราบว่าเปิดมา อ่าเปิดร้านดีกว่าเนาะเปิดช็อปในการทำธุรกิจเนี่ยกี่ปีแล้วคะ
อืม ค่ะ ถ้าตั้งแต่แรกที่เริ่มทำ
ค่ะ
หนังสือเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ4ปีได้แล้วค่ะ
ค่ะ อืม4 ปี
แต่ว่าเปิดช็อปออกมาจริงๆน่าจะอยู่ที่3ปีได้
อ๋อก็เปิดทำหนังสือมาได้ปีเดียวก็เลยมีลูกค้าเลยเยอะอืม
ค่ะก็ feedback เยอะก็คือพอแบบทำหนังสือออกไปเนี่ยคือเราไปวางขายในพวกC1
ค่ะ
B2S อะไรอย่างเงี้ยคือเข้าในห้างใหญ่ๆคราวนี้ลูกค้าเนี่ยข้างหลังเขาก็จะมีคือ
ค่ะ อะฮะ
ทางพี่สาวอะเขาจัดพิมพ์เองข้างหลังก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ลูกค้าก็โทรเข้ามาที่ออฟฟิศเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ อื ม ค่ะ
มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้แบบ
อ๋อ ทำให้เกิดธุรกิจนี้ขึ้นมา
คิดว่า ใช่มาเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ย
อืมโอ้โฮเข้าใจแล้วอ๋อแล้วนี่เห็นของในร้านน่ารักๆเนี่ยอย่างเช่น
ค่ะ
อันนี้เนี่ยค่ะ <chuckles> ใช้เวลานานไหมคะต่อ1อย่าง
ค่ะ ถ้าอันนี้คือจริงๆอะมันจะมีวิธีการทำเนี่ยมันถักไหมพรมอะไรพวกเนี้ยมันจะมีอยู่ประมาณ3อย่างนะปัจจุบันเนี้ยคือจะมี
ค่ะ
knitting loom knitting แล้วก็โครเชต์
อ๋อ
คือถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นตัวเนี้ยมันจะทำจากโครเชต์ซึ่งมันก็จะยากนิดหนึ่งเพราะมันจะต้องสอนตั้งแต่เริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ย
อื ม ค่ะ
แล้วยิ่งหัวใจเนี่ยมันจะต้องทำแบบหลายชิ้นส่วนแล้วมาประกอบกัน
ค่ะ อ๋อ
มันก็จะยาก อืม แต่ถ้าเกิ
อ๋อ
ดสมมติว่าคนที่อยากทำหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบไม่มีพื้นฐานไม่มีความรู้เกี่ยวกับด้านนี้เลยแต่ว่าอยากทำชิ้นงานออกมาแล้วง่ายๆก็คือเดี๋ยวนี้เราจะมีพวกอุปกรณ์ช่วยเสริมก็คืออุปกรณ์
ค่ะ
loom knitting
จะเป็นคล้ายๆสำเร็จรูปใช่ไหมคะ
ใช่ก็จะเป็นตัวเนี้ยค่ะรบกวน
อ๋อได้ค่ะ นี
จะเป็นอุปกรณ์ตัว่แบบอย่างเงี้ยค่ะคือมันจะง่ายสำหรับ
จะง่ายขึ้นไม่ต้องมาเริ่มใหม่เนาะ
คนที่เริ่มหัดใหม่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้
อ๋อเด็กก็ทำได้ด้วยเหรอคะอ๋อโอเคเลยค่ะแล้วสไตล์ของที่ร้านส่วนใหญ่นี่จะเป็นแนวไหนคะตุ๊กตาหรือเป็น
ใช่ มีทุกแนวจริงๆแล้วเนี่ยก็คือว่าที่เรามีที่เห็นในร้านเนี่ยก็จะมีแบบค่อนข้างจะมีตุ๊กตามีอะไรอย่างเงี้ยเยอะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีแต่แบบเหมือนมานั่งถักที่แบบคุณป้าแก่ๆมานั่งถักคราวนี้เด็กวัยรุ่นก็จะไม่ชอบใช่ไหมเอ้ยถักออกมาเป็นเสื้อแก่อะไรอย่างเงี้ยคือก็แบบว่าเราก็เลยคิดว่าเออทำยังไงดีเหมือนกับให้ทันยุคทันสมัยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เด็กก็จะได้หาเวลาว่างด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเอองั้นเราทำตุ๊กตาทำอะไรที่แบบเด็กๆชอบไหมก็คือเป็นตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ใช้อุปกรณ์ตัวเมื่อกี้ทำออกมาได้
ค่ะ ใช่ <chuckles> ค่ะ อา อาชอบตุ๊กตา ค่ะๆใช่ อืม ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ ค่ะพี่เกดคะแล้วอย่างไหมพรมที่อยู่ในร้านเนี่ยค่ะเอามาถักมันเป็นไหมพรมชนิดไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะ ไหมพรมในร้านเนี่ยจะมีอยู่หลากหลายชนิดมากเลยมันก็ไหมพรมแต่ละชนิดอะมันก็จะเหมาะสำหรับงานแต่ละอย่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งานถักเสื้อก็ควรที่จะใช้ไหมพรมแบบนี้
อาๆใช่ๆอา
งานถักตุ๊กตาก็ต้องใช้ไหมพรมอีกแบบหนึ่งไหมพรมแฟนซีไหมพรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกไปไหมพรมในร้านเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นทางร้านนำเข้ามาเองเพราะว่าราคามันก็จะย่อมเยาวกว่า
อื ม ค่ะ
ก็คือลูกค้าเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกได้เลยว่าจะใช้ไหมพรมแบบไหนเราก็จะแนะนำให้ได้ว่าลูกค้าเข้ามาอยากทำอะไรคืออยากทำตุ๊กตาอ่ะพี่เอาไหมพรมแบบนี้ดีกว่าไหมง่ายกว่าหรือแบบออกมาแล้วน่ารักกว่าถ้าเกิดอยากถักเสื้ออะไรเงี้ยก็เอาไหมพรมประเภทนี้
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ก็มาอีกแบบหนึ่งอ๋อ
ถักออกมาแล้วจะได้สวยกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วอย่างเช่นสมมุติว่าเราไปซื้อไหมพรมตามตลาดนัดอย่างเงี้ยแล้วเรามาถักเป็นแบบตุ๊กตามันจะเหมือนคล้ายกันไหมคะ
อืม ถ้าทำเหมือนกันคือทางร้านน่ะจะสอนแต่ว่า
กันใช่ไหม ค่ะ
สอนเนี่ยคือทางร้านก็จะให้ใช้ไหมพรมของที่ร้านคราวนี้จะสอนให้ทำเป็นว่าอ่าน
อ๋อ ค่ะ
pattern เป็นว่าทำอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณก็ไปซื้อเรื่องไหมพรมทั้งที่อื่นที่คุณชอบ
ค่ะ อือฮึ
มาถักก็ได้แต่ว่าเราก็จะแนะนำให้ว่าอ่ะอย่างไหมตลาดนัดที่เมื่อกี้น้องพูดมาค่ะถามว่าเอามาถักได้ไหมถักได้แล้วแต่ลูกค้าเลยแต่ว่าถ้าเกิดมาเรียนที่ร้านเนี่ยพี่จะไม่ให้ไหมเอาไหมที่อื่นเข้ามาแต่ถ้าเกิดสมมติว่าพี่จะสอนให้ถักเป็นแล้วคุณสามารถที่จะไปเลือกไหมที่อื่นที่คุณชอบได้แต่ถ้าเกิดจะมาให้พี่แนะนำอย่างไหมตามตลาดนัดที่ถูกๆมันจะเป็นไหมไทยซึ่งมันจะเส้นไหมเขาจะแข็งกระด้างแต่ถ้าเกิดจะเอามาถักเป็นเสื้อเป็นอะไรอย่างเงี้ยพี่บอกเลยว่าไม่แนะนำเพราะว่าใส่ไปคุณก็ถามมาคุณก็ไม่ชอบเพราะใส่แล้วมันก็แข็งแล้วใส่ไปแป๊บเดียวมันก็เป็นขุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ อ๋อ ค่ะ อาใช่ อืม อา ค่ะอืมมันก็จะแตกต่างกับไหมที่เรานำเข้ามาอ๋อโอ่เคแล้วอย่างที่นำเข้ามาเนี่ยคือไหมจากประเทศอะไรคะขออนุญาตถาม secret นิดหนึ่ง
ใช่ ใช่ ใช่ใช มันจะมี อย่างเมื่อกี้ที่เห็นว่ามันจะมีอย่างฝั่งข้างหลังอ่ะมันจะเป็นไหมที่เรานำเข้าจากในโซนเอเชียก็คือไหมอันเนี้ยคือนำเข้าจากโรงงานเลยโรงงานไต้หวันซึ่งโรงงานไต้หวันเนี่ยคือเขาก็จะผลิตที่เขาบอกว่าไหมเกาหลีไหมญี่ปุ่นก็คือเป็นพวกไหมอย่างเงี้ยทั้งนั้นเลยคือจะเรียกว่าไหมแฟนซี
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ ค่ะๆอ๋อเหมือนกัน ไหมแฟนซี
แต่ทาง แล้วมันก็จะมีอีกฟากหนึ่งก็คือเป็นไหมจากอเมริกาเลย
ค่ะ
คือไหมพวกจากอเมริกาเนี่ยมันจะคุณภาพดีหน่อยเหมาะสำหรับเอามาถักเสื้อถักหมวกถักผ้าพันคออะไรอย่างเงี้ยที่สำหรับใช้งานให้อุ่น
อือฮึ อืม ค่ะ
ได้จ้ะ
สุดท้ายแล้ว
ค่ะ
อยากจะถามว่าธุรกิจของพี่เกดเนี่ยค่ะร้านหนูก้อยช็อปเนี่ยที่แบบถักๆร้อยๆมีอะไรที่เป็นจุดเด่นจากธุรกิจอื่น
ได้ ค่ะ ได้ จากธุรกิจ
จากคู่แข่งอะไรอย่างนี้
คู่ค้าเรียกว่าคู่ค้าดีกว่า
คู่ค้าค่ะ
จากลูกคู่ค้าของเราก็คือว่าทางร้านเนี่ยเน้นที่จะสอนให้ลูกค้าทำเป็นก็คือว่าลูกค้าเข้ามาในร้านเนี่ยคุณทำอะไรไม่เป็นเลยไม่เป็นไรคุณไม่ต้องมีพื้นฐานมาเลยไม่เป็นไร
ค่ะ อืม ค่ะ อือหือ
เรายินดีที่จะสอนคุณให้คุณทำเป็นแล้วคุณก็
อื ม
คือสอนให้คุณออกไปทำต่อยอดธุรกิจหรือทำอะไรของคุณต่อเองได้โดยที่แบบว่าคุณไม่ต้องมากลับมาที่ร้านตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
คือสมมติคุณมาเนี่ยคุณบอกคุณอยากถักเสื้อแล้วคุณถักอะไรไม่เป็นเลยเราจะไม่สอนเราจะบอกเลยว่าเราจะสอนคุณตั้งแต่พื้นฐานเพื่ออะไรเพื่อที่คุณจะได้มีพื้นฐานที่แน่นพอต่อไปเนี่ยคุณก็จะแบบสามารถที่ว่าไปเจอ
อืม ค่ะ อืม
pattern ที่อื่นหรือไปเจอไหมที่อื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็สามารถที่จะเอาความรู้ที่เราให้อะไปต่อยอดได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องวิ่งกลับมาหาเราอีกว่าเฮ้ยพี่หนูเห็นอันเนี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อเราจะสอนแต่แรกเลยว่าอะไรยังไงบ้างมีอะไรบ้างใช่ไหมคะ
ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย อืม ใช่ ใช่จะสอนใช่จะสอนให้คุณแบบออกไปแล้วก็คุณต้องทำเป็นแน่นอน
อืม ค่ะ
จ้ะ
อ๋อนี่แหละค่ะ Secret ของทางร้านหนูก้อยช็อปนั่นเองขอบคุณพี่เกดมากๆเลยนะคะวันนี้ที่มาให้ข้อมูลความรู้ดีๆกับเราค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
Castles, castles in the air. Take a paper plane through the rain, and you'll be floating free through those castles, growing everywhere. Would you let your mind just unwind, go upstream toward a dream you can ride on, a love you can glide on. Behind every cloud is a star to light your way. If you stumble, don't be scared to tumble.
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับสินค้าตุ๊กตาถักๆร้อยๆไหมพรมเล่นสะโบไม่อยากจะออกจากร้านกันเลยทีเดียวนะคะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเกศเจ้าของร้านหนูก้อยช็อปนี้มากๆเลยนะคะส่วนคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยสนใจอยากจะเข้ามาแวะชมสินค้ามาได้ทุกวันเลยนะคะที่ The Circle ราชพฤกษ์ค่ะ
ทุกอาชีพที่คุณใฝ่ฝัน เช็คอินที่มหาวิทยาลัยสยาม เพื่ออนาคตที่ดีกว่า
คนเราทุกคนก็อยากจะเจอ พบกับสิ่งต่างๆที่มุ่งหวัง แต่บนเส้นทางนั้นไม่อาจอยู่ลำพัง ฉันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนร่วมเดิน ถึงแดดจะร้อนเท่าไรขอจงอย่าหวั่นไหวถึงจะมีฝนพายุขอจงมุ่งฝ่าไปเราอยู่ตรงนี้เพื่อเธอเฝ้าเป็นกำลังใจอนาคตขึ้นอยู่ในมือคุณ
มหาวิทยาลัยสยามเพื่ออนาคตที่ดีกว่า